<laughs> ดูแบบความสนุกสนานนะคะ พี่น้องจ๋า ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ตั้งแต่แรกแล้วเนาะมันก็เริ่มมีอัน
ว้าว
โซเชียลเนาะก็เริ่มมีเด็กๆมาตั้งแต่แรกแล้ว ทีนี้ก็จะให้ดูความเจริญเติบโตของเขาว่าเขาเป็นคนยังไง
อืม อืม
เนี้ยเราเลี้ยงด้วย ความรักนะคะ
อื มไม่ดู
อืมโอ้เก่งมากพี่พี่น้องเพชรจะกินหมดแล้วเนี่ยเอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาหนูกินเถอะหนูกินเลยลูกหนูกินเลย
เอา กิน เอาไหนว่าเลย
เออใหญ่มากเลย เห็นไหมเอาไปใกล้ๆเอาไปใกล้ๆอ่าน้องพี่พลอยมา
ลงเรือ ว้าวเยอะมาก
เป็นอะไร
เยอะมาก
โอ้โห พลอยปวดหัวพะนะพี่น้องเจ้าเบิ้งซอยข่อยแน่ ฮะเบิ้งคนปวดหัวดู คนขัดพระเข่า เอาเบิ้งคนขัดพระขาวบัดนี้
มัน ดาวจะอร่อย
เออ เออไปแน่พูดพูด พูดนะพูดนะ
จะเยี่ยมมา
ตาเล่มาตาเล่ไปนามาตาเล่ไปดูน้ำข้าวมา
ค่ะ
ลองดูนะคะ ลองดูเพจใจแตน จะเป็นยังไง ลองไล่ใหม่นะคะ ครั้งที่สองตั้งแต่เขาเริ่ม อันนั่นไป ตาได้อะไรมาอู้ตาได้ผักเกษตรมาให้โอ้คุณอา พอตาขัดพระเขาบางคนขัดพระเขาเนี่ยพ่อ
หยอดอะไร หยอดอะไรหยอดเป็นอะไร
เออเพชรปวดหัวพะนะเท่า
วัดหัวก็เป็นสิ โอ้
<laughs>
ปวดหัวก็เป็นสิแม่
นุ่น นี่ลังเอาที่เอาโทรศัพท์ให้แล้วนะที่ถ้าไม่กินข้าวยายก็ไม่ให้
กินข้าวก่อน
ต้องมากินข้าวก่อน
กินไหม ถ้าไม่กิน
ไม่กินก็ไม่ให้เล่นนะคะ
ไม่ได้เล่น อ้าวก็เล่น
เห็นไหมเนี่ย ดูดูน้องเพชรกินข้าวดิพูละพูละ โอ้ยน้องเพชรอร่อยไหมลูกอร่อยอร่อยไหมคะอืมอร่อยน้องเพชรกินอร่อยขายายแตนโอ้อะไรติดอะลูก
อร่อย ดูขาเต้
อืม
ไม่เป็นไรลูกสาวเจ็บ
อืม มาม่า
จะไปทำมันแก่ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะพ่อ
นี่
พ่อจัดการที่พ่อเอาไม้เรียวมาให้หนึ่งอันไป พ่อจัดการเอาไม้เรียวมาให้หนึ่งไป
นี่นี่
เรียวมาให้ยายเลยพ่อไป คนที่ใส่ไม่ดียายไม่เอานะ
นี่ นี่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 
นั่นแหละอย่าดื้ออย่าดื้อ
มีเราช่วยแล้วเอา
ไม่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 ร้องถ้าร้องเขาอยู่ไงนี่ไงกองกองกองอยู่นี่ไง
อ่ะ อ่ะ อันง้อแงเด้อพี่น้องเพราะว่าไข่เซาไหม ตอนนี้น้องน้องพลอยยังกินยาอยู่นะคะน้องเพชรอ่ะเขาจะง้อแงเขาสิไงจะได้บุ
โอ้ยเนาะนี่หนังเนาะ ทำไมไม่ออกให้ทำไมไม่ออกให้ แล้วมันยังไงยังนางด้วย
อิ่มเหรอคุณหนึ่ง
โอ้ย
ว่าเด นั่นอยู่ข้างหลังพลอย
มันหนูเลี้ยงกวดอะไรนะ เก่งกวดนี่หมาหน่อย ที่ดอก
ต่อไปพลอยจะเอา เป็นทุกคนค่ะคอยเลี้ยงลูกมาจะเป็นทั้งสี่เบิดทุกคนสักพักเขากับเซาเนี่ยคืออุ้มเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้เมื่อนั่นย้ายกับไล่สดอยู่ดีๆร้านกะ
ไม่ตายเหรอ
มันไข่แห้งเนี่ยเหมือนที่
เออเอามา
ที่ย้ายอุ้มอยู่นั่น
เอาไม้ตาหน่อย
โตแล้วมาอุ้มทำไม
เอาไม้ตาหน่อย
คุณต้องมาดูจังหวะคุณต้องมาเลี้ยงช่วยกับฉันนะคะคุณถึงจะรู้ว่าเขาเวลาไหนที่เขายังไง
ตาค่ะ เวลาอาบน้ำตาก็ต้องถอดออกก็เอามาให้ตา อู้แล้วค่ะขอ ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเขาจะงอแงตอนเนี้ยน่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรากอดเขาเราก็ให้ความรักเขา
โอ้